สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่นี่ Omega Passion Thailand นะครับผมอภิชัยดำเนินรายการ วันนี้ผมมีนาฬิกาที่ น่าตื่นตาตื่นใจจะมาโชว์ให้เพื่อนๆเห็นนะครับ แต่เจ้าของเขาก็อายๆไม่ยอมออกกล้องนะฮะวันนี้ผมก็เลยมาเป็นตัวแทนเอานาฬิกาที่หาดูได้ยาก มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับที่ผมเห็นถืออยู่เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันก็คือ World Timer นะฮะแต่ World Timer นี่มีความพิเศษอย่างไรความพิเศษของเขาก็คือเขาเป็น World Timer ที่เป็น platinum นะครับซึ่งเป็น limited edition ที่ทำน้อยมากๆนะครับ แล้วก็ตัวเรือนเนี่ย ทำมาจากแพลตินัมนะฮะตัว buckle นี่ก็ทำมาจากแพลตินัม ส่วนตัวหน้าปัดเนี่ยเขาจะทำจาก ทั้งแพลตินัมแล้วก็มีทองคำเข้าไปผสมนะครับ ส่วนเทคนิคอื่นๆเนี่ยก็จะเหมือนกับตัว World Timer ปกตินะฮะแล้วตัวนี้ก็เป็น Master Chronometer แล้วก็ ป้องกันสนามแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วนะครับ ถ้าถามความรู้สึกเนี่ยคือ จุดหนึ่งที่บอกได้เลยก็คือว่าเขาสวยมากนะครับ ความสวยงามของเขาเนี่ยเนื่องจากว่าตรงบริเวณหน้าปัดเนี่ยของ World Timer นี่เป็นจุดเด่นอยู่แล้ว ตัวนี้เนี่ยเขาทำสีได้สวยมากนะครับ บวกกับ ตัวเรือนที่ค่อนข้างหนักนะฮะถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบใส่นาฬิกาที่แบบอยู่บนข้อมือแล้วมีความรู้สึกถึงน้ำหนักเนี่ยตัวนี้อาจจะตอบโจทย์เลย ส่วนตัวโรเตอร์เนี่ยนะจะเป็นเซตหน้าโกนะ ก็จะเป็นนาฬิกาที่มีความ สวยงามมากๆระดับหนึ่งนะครับ เพื่อนที่เป็นเจ้าของบอกว่าใส่ได้เลยแต่ผมรู้สึกเกรงนิดหน่อยก็เอาเป็นว่าโชว์ให้เพื่อนๆดูเฉยๆแล้วกันนะฮะวันนี้ถือว่ามาโชว์ของนะครับอีกเรือนนึงเนี่ยก็มีความเว้าไม่แตกต่างกัน เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นนาฬิกาเรือนนี้มาแล้วนะ เรือนนี้ เป็น Seamaster นะครับ007 Secret Service นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ Her Majesty Secret Service นะฮะเพียงแต่ว่าปกติที่เราเคยเห็นกันเนี่ยมันจะเป็น stainless steel นะแต่ตัวนี้จะเป็นตัวทอง ซึ่งตัวทองเนี่ยเขาจะมาเป็นกระเป๋าเจมส์บอนด์ใบใหญ่ๆนะข้างในเนี่ยจะมีตัวทองหนึ่งเรือนแล้วก็จะมีตัว stainless steel หนึ่งเรือนนะฮะเนื่องจากว่าผมเป็น คนเป็นแฟน ของทาง Speedmaster นะฮะตัว Seamaster เนี่ยผมซื้อบ้างแต่ว่าผมไม่ได้อินขนาดนั้นนะ ตัวนี้ กระเป๋าบวกกับนาฬิกาอีก2เรือนเนี่ยมัน7หลักนะผมก็เลยไม่ได้ซื้อก็ต้องยอมรับตรงนี้เลยว่า ซื้อไม่ลงนะฮะ แต่พอเห็นแล้วก็สวยมากนะฮะก็เริ่มลังเลไม่แน่เหมือนกันเดี๋ยวอาจจะไปตามหาก็ได้นะครับ ตัวนี้เนี่ย จะเป็น Limited Edition ที่ทำจำนวนไม่มากนะครับทำเท่าไหร่ผมก็ลืมไปแล้วนะ 100 เซตหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลงเครดิตไว้ให้ข้างล่างนะครับ ตัว เคสเนี่ยเป็นตัวทองคำ 18K นะครับ แล้วก็อย่างอื่นๆก็เหมือนกับตัวปกติทั่วๆไปนะเพียงแต่ว่าปกติ Seamaster รุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีวันที่นะฮะตัวนี้จะไม่มีวันที่นะ ด้านหลังก็เป็น automatic แล้วก็เช่นเดียวกันก็คือ ตัวโรเตอร์จะเป็น Sedna Gold นะตัวเรือนตัวนี้จะเป็น yellow gold สายนี่จะเป็นสายยางนะ สวมใส่น่าจะสบายนะครับแต่ก็อย่างที่ผมบอก รู้สึกเกร็งนิดหน่อยก็ขออนุญาตไม่ใส่แล้วกันนะถือว่าเอาวันนี้เอาแค่ของมาอวดให้เพื่อนๆได้ดูกัน ครับ ดังนั้นทั้งสองเรือนนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าหาดูได้ยากมากนะครับ แล้วก็ มูลค่าก็น่ากลัวนิดหนึ่ง <laughs> 7 หลักทั้งคู่นะ ก็ เพื่อนๆดูแล้วชอบไหมฮะ สำหรับ Worldtimer ตัวนี้นะ Platinum นะฮะ แล้วก็ Seamaster ตัวนี้ 007 Her Majesty Secret Service นะครับ ผมบอกเลยว่าทั้งสองเรือนเนี่ยผมดูไปน้ำลายไหลไปนะครับก็มีความรู้สึกอยากได้มาก แต่ก็ นะ ไม่ต้องซื้อทุกเรือนก็ได้นะครับ ก่อนจบก็เอานาฬิกาตัวเองมาโชว์หน่อยนะครับมี Speedmaster ตัว Panda นะครับคู่กับสายยางจะมีความสวยงามระดับหนึ่งทีเดียว ก็ฝากเพื่อนๆว่า หลังๆมาผมเป็นช่วงบ้าทองนะฮะอาจจะเป็นเพราะอายุมากแล้วก็ได้นะฮะ ก็ นาฬิกาหนักๆทองคำชอบมากนะครับเพื่อนๆชอบหรือเปล่านะครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับถ้าชอบก็ฝากไลค์กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะวันนี้ก็โชว์เฉยๆไม่มีอะไรมากเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ